จ้ามาต่อกันในลายนี้นะจ๊ะในคลิปที่2นี่เป็นคลิปที่2ที่คลิป1เราถักมาจนถึง แถวที่6แล้ว1 2 3 4 5 6เราก็จะมาขึ้น แถวต่อดอกแถว สีชมพูนี้ เริ่มกันเลยจ้ะ ถักห่วงวงกลมขึ้นมา โซ่3พอ2คอลงไป พอ1คอ ขอโทษทีพอ1คอลงไป2ครั้ง แล้วก็โซ่3แล้วก็พอ1คอลงอีก3ครั้ง ในช่องเดิม จะได้งานอย่างนี้นะ จะได้งานอย่างนี้ โซ่5คอทอลงไปในหลักที่4 1 2 3 4โซ่5คอทอลงไปในหลักที่4เราทำอย่างนี้ไปจนเรื่อยๆจนไปบนแถวจนไปถึงมุมตรงนี้อีกมุมหนึ่ง ช่องสุดท้ายนี่จะเหลือพอ1คอแค่3นะไม่เป็นไรแล้วก็เข้ามุมเลยถักเข้ามุมไปเลย เข้ามุมก็พอ1คอ3ครั้ง ขั้นด้วยโซ่3พอ1คออีก3ครั้ง ลงในช่องเดิม แล้วก็ถักเหมือนเดิมโซ่5เราก็ทำอย่างนี้ไปจนจบแถว แล้วก็ทำอย่างนี้ไปจนจบแถว พอจบแถวได้แบบนี้แล้ว แถวสุดท้ายก็ โซ่5แล้วก็มารอหอกับ เก็บแถว กับโซ่3นี้นะ ปกติเลยรอหอปิดแถวปกติ เราจะได้งานแบบนี้ พอได้งานแบบนี้เสร็จ แล้วก็ถักชิ้นที่2ขึ้นมา ถักชิ้นที่2ขึ้นมา ถักชิ้นที่2ขึ้นมา แล้วก็มาเริ่มทำ ต่อเข้ากับชิ้นที่1ถักชิ้นที่2ต่อเข้ากับชิ้นที่1มาทำกันเลย ทำวิธีต่อแถวที่1เข้ากับชิ้น ที่1เข้ากับชิ้นที่2แล้วก็ถักเข้ามุมก่อนเลย โซ่3พอ1คอ2ครั้งจะได้งานแบบนี้นะ พอได้งานนี้ปุ๊บเราก็โซ่1โซ่1ก็จับงานชิ้นที่1ขึ้นมา พลิกกลับ ลงไปในช่อง นี้งานชิ้นที่1พลิกงานชิ้นที่1กลับมาด้านหลังสอดเข็มไปด้านหลังตรงมุมนะต่อตรงมุมนี้ต่อตรงมุมก่อน แทงเข็มด้านหลังแล้วก็สอด ถักคอทอลงไปครั้งหนึ่งแล้วก็ถักโซ่1แล้วก็กลับมาถักงานชิ้นที่2คอทอลงในช่องเดิม3ครั้ง นี่นะพอทำแล้วงานมันจะได้ลักษณะนี้นะ งานจะได้ลักษณะนี้ต่อ แล้วก็ โซ่สอง โซ่สอง พลิกกลับมาด้านหลังงานชิ้นที่หนึ่ง แทงเข็มลงไปในช่องโซ่ห้า ควักด้ายมาทำคอทอหนึ่งครั้งแล้วก็โซ่หนึ่ง โซ่สอง พอโซ่สองเสร็จ เราก็ มาทำพอหนึ่งคอลงไป เรามา ทำคอทอลงไปใน ช่องพอหนึ่งคอ ช่องที่สี่ พอหนึ่งคอหลักที่สี่หนึ่งสองสามสี่ อย่างนี้นะ งานมันจะออกมาเป็นแบบนี้นะมันจะเริ่มนี้นะ จะเป็นแบบนี้นะ งานจะออกมาลักษณะนี้ ยังไม่ค่อยเห็นรูปร่างเท่าไหร่ถักต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะได้เห็นรูปร่าง ต่อไป ก็โซ่สอง โซ่สอง แทงเข็มลงไปในช่องที่ห้าของงานชิ้นที่หนึ่ง นี่นะ ควักด้ายมาทำคอทอหนึ่งครั้งแล้วก็โซ่สอง แล้วก็มาทำคอทอลงที่ พอหนึ่งคอ หลักที่สี่หลักถัดไปหลักสี่หลักหนึ่งสองสามสี่ ทำแบบนี้ กันนั้นได้แบบนี้นะงานเราจะได้แบบนี้นะจะเป็นเหมือนรูปกากบาทนะ และต่อแบบกากบาทแบบนี้นะ ต่อไปก็ โซ่สอง พลิกการแทงไปที่ด้านหลังของงานชิ้นที่หนึ่ง คอทอแล้วก็โซ่สอง แล้วก็คอทอ หลักที่สี่ถัดมา อาจจะงงๆหน่อยๆนะ เพราะต้องถักสลับไปแล้วก็พลิกไปด้านหลัง ถักไปนั้นถักไปสักพักเดี๋ยวก็จะเข้าใจ ใหม่ๆก็จะงงๆหน่อย เพราะต่อดอกส่วนใหญ่จะต่อด้านหลัง เดี๋ยวดูงานอีกทีนึง หน้าตาเป็นไง นี่เห็นไหม จอกเป็นเอาขี้งานดูนะ ถ้าเราไม่ขี้มันจะย่นๆ อันนี้วิดีโอ ต่อนะ คนกวน ต่อเลยนะ เนี่ยงานจะออกมาลักษณะนี้ นี่นะ ต่อเลย ถ้าไม่ค่อยเข้าใจก็ค่อยๆย้อนกลับไปดูทีนิดทีนิดนะ เขาถึงจะเข้ามุมเลยนะ โซ่สองขึ้นมา ถักเข้ามุมเหมือนเดิม ทอหนึ่งคอ3ครั้ง โซ่3ทอหนึ่งคอตรงช่องเดิมมุมเดิมอีก3ครั้ง อ๋อลืม มาใหม่เอาใหม่ <laughs> ลืมมุม พอถักพอหนึ่งคอลงมา3ครั้งปุ๊บแล้วก็ถักโซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งแล้วก็ พลิกงานชิ้นที่1แทงไปด้านหลังตรงมุม พอหนึ่งคอหนึ่งครั้งแล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ถักลงมาในมุมนี้มุมเดิมอีก3ครั้งพอหนึ่งคอ ไปก็โซ่ห้า พอคอทอลงใน หลักที่4ถัดมา โซ่ห้า พอหนึ่งคอในหลักที่4ถัดมา เราก็ทำนี้ไปจนจบแถว เราก็ทำไปจนจบแถว มุมก็ทำเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็ โซ่ห้าแล้วก็มาลองหอกับ ถัก ปิดแถว กับมุมนี้ จะขี้งานดูมันจะเห็นชิ้นงานอย่างนี้ แล้วก็ถักไปเรื่อยๆ พอ ก็จะได้เป็นงานประกบกัน2ชิ้น ทีนี้ ถ้าจะถักเป็นวงกลม เป็นวงกลมลักษณะนี้ งานจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ถักต่อไปเรื่อยถักต่อไปเรื่อยวิธีเดิมคือ เหมือนชิ้นที่1กับชิ้นที่2ชิ้นที่2ชิ้นที่3ก็ถัก เหมือนกันชิ้นที่3ก็ชิ้นที่4ก็ถักเหมือนกันชิ้นที่4ชิ้น5ก็ถักเหมือนกัน ชิ้นที่5กับชิ้นที่6ก็ถักเหมือนกันส่วนชิ้นที่6คือต้องถัก2มุม2มุมนี้นี่เป็นชิ้นที่6ชิ้นที่6ก็ต้องถักมุมเข้า2มุมแบบนี้ ชิ้นที่6ก็ต้องต่อทั้ง2มุมมุมที่1กับมุม ชิ้นที่1กับชิ้นที่5ชิ้นที่6ต่อ2มุมงานก็ได้เป็นวงกลม ก็ถักไปลักษณะนี้ถักเป็นวงกลมไปเรื่อยๆ ทั้งหมดจะได้6ดอก ถัก ดอก1ดอก2ดอก3ดอก4ดอก5ดอก6ก็ถักไปเรื่อยๆ วิธีการทำเหมือนกัน ไม่มีอะไรต่าง วิธีเข้ามุมตรงนี้แล้วก็เข้ามุม ชิ้น2ชิ้น3ก็เข้ามุมตรงนี้ มุม เข้ามุมตรงกลางเหมือนกัน มีตรงกลางเข้ามุมตรงกลางเลย ถ้าคนถักพูดเร็วไป ฟังไม่ทัน ฟังไม่ถนัด ย้อนคลิปกลับไปดูได้นะคะ ค่อยๆฟัง เพราะบางทีตรงช่วงมุมกับช่วงต่อเนี่ย อาจจะงงหน่อยๆ แรกๆอาจจะงงหน่อยๆ พอถักสัก มุมสองมุมก็จะเข้าใจแล้ว ไม่มีอะไรซับซ้อน เหมือนเดิม ไม่มีอะไรซับซ้อน จ้า งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ้า ขอบคุณมากที่ค่ะ ที่รับเข้ามาชม เผื่อคลิปหน้ามีอะไรต่อ มีอะไรดีเดี๋ยวมา แบ่งปันกันถัก ขอบคุณมากจ้า สำหรับคลิปนี้